สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้องปากอยากเล่านะคะผู้ชมวันนี้เราอยู่ด้วยกันวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับมี่วิรัตมหันต์แล้วก็น้องบาสพัชระดวงสูงเนินค่ะ
ครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของการติดตามรับชมนะครับ ถ้าเป็นทางทีวีดิจิทัลก็กดไปที่หมายเลข
ค่ะ
สิบเอ็ด ครับ เอ็น พี ที อ่า NBT ภาคอีสาน หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ไปที่แฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ครับ nbtubon
นี่
ซึ่งก็สามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงใครไม่สะดวกรับชมสดๆมีย้อนหลังเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ที่ YouTube เอ็น บี ที สิบเอ็ด ยู บี โอ เอ็น ครับ
วันนี้ทักทายกันหน่อยค่ะ พื้นที่ของภาคอีสานหลายจังหวัดชุ่มฉ่ำนะคะแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องหลากหลายพื้นที่นะคะ
อืม ครับ
รวมถึงเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน ถ้าดูช่องสิบเอ็ด
ใช่
ภาคอีสานของเราก็เกาะติดตั้งแต่ข่าวเช้าอีสานเช้านี้แล้วก็รายการต่างๆ
อืม
ที่ได้มีการอัปเดตรวมถึงในช่วงภาคบ่ายของ เอ็น บี ที ขอนแก่นก็มีการเกาะติดเช่นเดียวกัน
ครับ
วันนี้รายการป้องปากอยากเล่าอย่างที่บอกค่ะ เกาะติดเรื่องของการลงพื้นที่ของคณะทูตองค์กรนานาชาตินะคะ
อืม
แล้วก็มีการย้ำว่าทางกองทัพบกเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าการลงพื้นที่ที่ผ่านมาหลายคนก็นำเสนอในข้อมูลที่ถูกต้องอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่ก็ยังมีบางคนบางประเทศนะที่นำเสนอข้อมูลบิดเบือนอย่างเรื่องของทุ่นระเบิดที่มีการเอาไปวางให้คณะทูตได้เห็นได้อะไร
อืม อา
บางคนบอกว่าเอ้าสลักมันยังไม่ออกนู่นนี่นั่น คือมันเป็นประเด็นที่ทางกองทัพก็ต้องออกมาชี้แจง
ครับ
รวมถึงประเด็นที่เตรียมลงพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสานด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าที่เห็นที่เราที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีอย่างที่พี่มี่ได้บอกไปว่าข่าวปลอมออกมาเนี่ยเยอะมาก
อ่า
บางคนบอกว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นระเบิดเมื่อสงครามรอบก่อนของประเทศไทย
เยอะ
อันนี้มันใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่เรียงรายละเอียดการสรุปเป็นข้อๆกันเลย
ใช่ค่ะ อืม
รวมไปถึงนะครับ ก็นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รัฐบาลก็เดินหน้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ ก็นำเทคโนโลยีต่างๆ
ค่ะ
มาช่วยเหลือมาในเขาเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูของคนในพื้นที่ด้วย
อืม
เดี๋ยวเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับ
ค่ะ รวมถึงเรื่องของข้าวด้วยนะคะ นบข.ก็เคาะมาตรการช่วยเหลือชาวนาแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ
อ่ะ
ข่าวแรกอย่างที่บอกนะคะ มาดูเรื่องของการชี้แจง ซึ่งทางกองทัพก็ชี้แจงต่อคณะทูตองค์กรนานาชาติ
ครับ
แปด ข้อที่กัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดรายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ สิบหก สิงหาคมนะคะ กองทัพได้นำคณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียน รัฐรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา องค์กรภาคประชาสังคมด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เพื่อไปดูข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์เกี่ยวกับการนำอาวุธทุ่นระเบิดมาใช้โจมตีฝ่ายไทยค่ะ เรื่องนี้นะคะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะบอกว่าระหว่างการบรรยายสรุปให้คณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียน รัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาผู้แทนองค์การระหว่างประเทศและองค์กรภาคประชาสังคม ด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษบอกว่าฝ่ายกัมพูชายังคงมีท่าทีบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการนำอาวุธทุ่นระเบิดมาใช้โจมตีฝ่ายไทย โดยพยายามปฏิเสธหลักฐานที่มีอยู่อย่างเป็นระบบทั้งอ้างว่าหลักฐานที่ฝ่ายไทยนำเสนอเป็นการจัดฉาก
อืม
มาบอกว่าเราจัดฉากนะคะหรือมาบอกว่าเป็นเพียงระเบิดที่ตกค้างอย่างที่น้องบาสบอกมาบอกว่าเป็นระเบิดที่ตกค้างจากสงครามในอดีตซึ่งมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงกองทัพจึงจำเป็นต้องยืนยันหลักฐานเพื่อแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดโจมตีฝ่ายไทยจริงโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ค่ะ
ครับ ครับ ข้อแรกเลยนะครับ ไปดูกันในเรื่องของรูปแบบการปฏิบัติทางยุทธวิธีนะครับ ทุกครั้งที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยวางกำลังบริเวณด้านหน้าก็จะพบกับแนวทุ่นระเบิด
อืม
เป็นแนวป้องกัน เช่นในเรื่องของช่องบกในวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ช่องอานม้า ปราสาทตาควายนะครับ ฐานกิษณา แล้วก็ปราสาทตาเมืองทม โดยกำลังพลไทยเนี่ยที่ประสบเหตุพบว่าในพื้นที่มักจะมีทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เพิ่มเติมอีก สามถึงห้า ลูก ทั้งที่ระเบิดแล้ว และก็ยังไม่ระเบิด ซึ่งถูกวางไว้อย่างเป็นระบบครับ
ข้อสองที่มีการชี้แจงนะคะคือผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่มีเพียงฝ่ายไทยและกัมพูชาแต่เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งห้าครั้งที่ผ่านมามีเพียงฝ่ายไทยที่ได้รับผลกระทบจึงไม่อาจเป็นไปได้ว่าไทยจะทำร้ายกำลังพลของตนเองคือแบบนี้ใครมองก็รู้ก็ชัดก็เจนอยู่แล้วนะคะใครจะมาวางทุ่นระเบิดทำร้ายตัวเองให้ตัวเองบาดเจ็บแล้วก็อย่างที่บอกก็คือมีไทยกับกัมพูชาอยู่แค่นี้ประเทศอื่นเขาจะมาวางหรือเปล่าล่ะน้องบาส
ครับผม อืม ครับ ใครจะมาวางนะครับ
อ่า
ถ้าไม่ใช่ อ่า นะครับอ่ะข้อต่อมาครับ
เออค่ะ
ข้อสาม คือการตรวจพบ อ่า ตรวจพบเพิ่มเติมนะครับ หลังหยุดยิง คือการสถาปนาความมั่นคง โดยทหารช่างที่ภูมะเขือวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
อืม
พบครับคุณผู้ชม พบการซุกซ่อนทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู จำนวนมากในแนวกำลังเดิมของฝ่ายกัมพูชา
อ่า
ก็คือก่อนหน้านี้เราได้มีการตรวจสอบเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่วันที่สี่
อืม
สิงหาคมที่ผ่านมา เราพบว่ามีการตรวจพบเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับ
ค่ะข้อสี่นะคะหลักฐานจากสื่อสังคมออนไลน์พบภาพอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาที่ไปถ่ายทำคอนเทนต์บริเวณปราสาทตาควายโดยมีพวงทุ่นระเบิด
อืม
พี เอ็ม เอ็น ทู หรือว่า พี เอ็ม เอ็น สอง นี่แหละค่ะปรากฏอยู่ในภาพด้วยมันโป๊ะไหมล่ะ
หลักฐานชั้นดีเลยนะครับเนี่ย
มันชัดเจนนะคะแล้วก็ภาพนั้นก็คือมีคนแชร์ออกไปเยอะแล้วก็ทั่วโลกเขาก็เห็นแล้วด้วย
ครับ
ยังกล้าปฏิเสธ
คือจะเป็นภาพประมาณว่าอินฟูนี่เหมือนจะเข้าไปทำคอนเทนต์เฉยๆ
อ่า
แต่บังเอิญ ซ่อนไม่มิด
ซ่อนไม่มิด
ซ่อนไม่มิดนะครับอ่ะมาดูข้อต่อมากันบ้างครับ
เออ
ข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับ คือนอกจากที่มีภาพของอินฟูแล้ว
อืม
มีคลิปพร้อมเสียงสนทนาของใครของทหารกัมพูชาครับ ที่กำลังเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายทุ่นระเบิด พี เอ็ม พี เอ็ม เอ็น สอง เพื่อไปวางในพื้นที่ใหม่
อันนี้ก็ชัดแล้วนะ
ครับ อันนี้เป็นคลิปเสียงออกมาเลย
แล้วก็บอกว่าล่าสุดมาบอกว่าไทยแบบทำ เอ ไอ
ทำ เอไอ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะนะคะ ข้อ หก ค่ะ ท่าทีในเวที จี บี ซี กัมพูชาไม่ยอมรับข้อเสนอของไทยในการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
ทั้งที่กัมพูชาบอกโอ้โหบอกบอกทั่วโลกนะว่าภาพลักษณ์ในสายตานานาชาติเนี่ยว่าเป็นประเทศที่ต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิด
ครับ
และได้รับทุนสนับสนุนจำนวนมากในแต่ละปีแต่ทำไมมันย้อนแย้งที่ประชุม จี บี ซี ทำไมคุณไม่ยอมรับล่ะว่าคุณจะมาร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
โอ้ภาพลักษณ์คืออยากอยากให้ทั่วโลกเห็นว่าตัวเองเป็นแบบนี้นะ แต่แต่ไส้ในนี้อีกแบบนะ
อืมไม่ยอมไม่ยอมมาเก็บด้วยไม่ยอมมาเก็บด้วย
อ่า
ข้อต่อมาอย่างที่บอกไปครับว่าระเบิดเนี่ยเขาบอกว่ามาจากสงครามรอบก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ การเก็บกู้ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้วนะครับคือ
อ่า
ที เอ็ม เอ ซี เนี่ยเคยเก็บกู้ทุ่นระเบิดตกค้างที่ช่องบก แล้วก็ช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัด ubonratchathani เสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปีคศสองพันสิบเก้า
อ๋อ
จำนวน หนึ่งพันสามร้อย ลูกนะครับ แล้วก็ไม่พบว่ามีทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู อีกแล้ว
อ่าก็แสดงว่าข้อมูลนะตอนนั้นที่เราบอกว่าเก็บกู้กันไปหมดแล้ว มันหมดแล้วไงแต่นี่มันใหม่ๆเลยนะ
มันหมดแล้ว ครับ
มันมันเป็นของใหม่ที่ถูกวางขึ้นใหม่ไง
อืม
มันก็ชัดเจนอีกแล้วนะคะ หลักฐานนะคะ ข้อแปดนะคะ ข้อสุดท้ายที่มีการชี้แจงก็คือ การไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ ทาง ที แม็กซ์ นะคะ ระบุว่าฝ่ายกัมพูชามักไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในหลายพื้นที่ใกล้แนวเส้นเขตแดน
ครับ
ซึ่งเป็นข้อพิรุธที่สะท้อนถึงความไม่โปร่งใสของฝ่ายกัมพูชานั่นเองค่ะ
อืม อันนี้ก็คือไม่ยอมเข้ามาเก็บด้วย
เออใช่ค่ะ
ไม่ยอมเข้ามาเก็บด้วย
มันมันก็แปลกไง ถ้าคุณตั้งใจมีเจตนาดีที่จะแบบยุติเรื่องของข้อขัดแย้งจริง มันก็ควรจะร่วมมือกันไหม แต่ทำไมอยู่ดีถึงถึงยังไม่ยอมรับข้อนี้
อืม
แล้วก็ยังมีท่าทีแบบ
ใช่ครับ
คุณมาลีอะไรนะ คุณดอก <laughs> โฆษกเขาอ่ะยังยังมีท่าทีแบบนู่นนี่นั่น
<chuckles> อา หรือไม่คุณก็เอาเหตุผลมาวางไปเลยว่าทำไมคุณถึงสาเหตุที่ไม่ไปร่วมเก็บกู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ให้เห็นชัดๆทั่วโลกกันไปเลย
อ่ะ เออ แล้วเวลาบอกทั่วโลกนะก็บอกฝ่ายไทยอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ชอบแถลงนะช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเป็นอะไร
อ้าวเขา
แล้วส่วนใหญ่ข้อมูลนี่ก็เป็นข้อมูลที่แบบ อะไรก่อนนะโอ้โหเราเริ่มเราเริ่มมีความรู้สึกนะ
อะไรคือเรียบเรียงอะไรมาเรียบเรียงอะไรมา คือ เจ็ดโมงเช้านี้เราต้องรีบตื่นมาดู แต่พอเราดูแล้วเราได้ข้อมูลแบบเนี้ยมัน
เอ๊ะ
เอ๊ะข้อมูลอะไรใช่ไหมฮะอ่ะนอกจากนี้เองครับคุณผู้ชมครับทางพลตรีวินไทยนะครับยังย้ำว่าหลักฐานที่ฝ่ายไทยได้มีการนำเสนอ
เออ เออมันย้อนแย้ง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้
อืม
และมีความจำเป็นต้องเผยแพร่ต่อประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อให้เห็นชัดเจนครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้อายุใช้อาวุธทุ่นระเบิดโจมตีฝ่ายไทยจริง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรม
อืม
และพันธกรณีระหว่างประเทศครับ
เห็นว่าคณะทูตหลายท่านบอกว่าสงครามมันแย่แล้วนะ เรื่องของการวางทุ่นระเบิดแย่ยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่านอกจากความสูญเสีย นอกจากการลงพื้นที่ไปดูเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือว่าไปดูทุ่นระเบิดทั้งที่กู้มาแล้ว แล้วก็ไปเจอที่ยังไม่วางเนี่ย
อืม
เขาได้เห็นทั้งมุมมองว่า อ้าว นี่ไงมัน มันมีจริงนะ แล้วก็เกิดภาพที่ลงพื้นที่ไปเห็นพื้นที่ที่รับความเสียหาย แล้วมีประชาชนที่เคยเหยียบทุ่นระเบิดก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ไม่ได้พูดสถานการณ์นี้นะ คือมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนแนวชายแดนมันยากลำบาก แล้วในอนาคตจะอยู่กันยังไงนะคะ
ใช่แล้วครับ อืม
เรื่องนี้ทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ โฆษกจิรายุห่วงทรัพย์ ก็บอกว่าการที่คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกนะคะได้นำคณะทูตดังกล่าวลงพื้นที่ในครั้งนี้ นับว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จ ซึ่งการลงพื้นที่ทำให้ได้เห็นข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่เพิ่งถูกฝังโดยฝ่ายกัมพูชา เชื่อว่าคณะทูตและผู้แทนจะได้นำข้อมูลที่ได้รับไปรายงานต่อรัฐบาลของตนพร้อมถ่ายทอดความจริงต่อสาธารณชนต่อไป
ครับ
และหลังจากนี้วันที่ สิบแปด ก็คือวันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคมอย่างที่ย้ำไปนะคะว่าทางกองทัพไทยก็จะได้นำคณะสังเกตการชั่วคราว ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วย เพื่อรับทราบข้อเท็จจริง แล้วก็แน่นอนค่ะว่าการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศทางกัมพูชานั้นทำอะไรไว้บ้างนะคะ
อืม
และไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ในที่ประชุม จี บี ซี นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาตามกันดู
มาติดตามกันนะครับ วันนี้เลยครับช่วงบ่ายคือ
อืม
ให้เห็นไปอีกหนึ่งรอบนะครับคือก่อนนี้วันที่วันที่
ค่ะ
สิบหก ที่ผ่านมาก็จะเป็นในส่วนของคณะทูตนะครับจากประเทศสมาชิกลงมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นกระแสข่าวนะเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จด้วย เพราะว่าข้อมูลอย่างที่บอกไป
อื ม
แปด ข้อเมื่อกี้เห็นชัดเจนแล้วนะ
ค่ะ
ฝ่ายกัมพูชาจะเอาข่าวไหนมากลบอีกนะครับ รอบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาเราพาคณะทูตลงมานี่คือนอกจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้เห็นแล้วคือเขาบอกว่ามาดูความจริงมาเห็นความจริง
อืม ครับ
แล้วไม่มีโอ่งที่เป็นโอ่งวิเศษนะ ที่แบบว่าโดนลูกระเบิดแล้วยังแบบว่าอยู่กริบเลย
อา
โครงหลังคาที่แบบว่ายังนิ่งอยู่เหมือนแบบเอ่อของเราเนี่ยก็คือเสียหายจริงคุณผู้ชมคะ
อันนั้นคืออะไร ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องนึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาครัฐก็ไปดูแล
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านมทสองนะท่านธีรรัตน์นะคะสำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ด้วย
ครับ
แล้วก็ไปดูว่าพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะบ้านเรือนที่รับความเสียหายหนัก บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
อืม
ก็สั่งให้ทางจังหวัดศรีสะเกษมาดู ubonratchathani โมเดล สั่งให้ทางน้องๆอาชีวะนะคะน้องๆที่
ครับ
มาช่วยซ่อมแซมตรงไหนซ่อมแซมได้พี่น้องประชาชนจะได้กลับเข้าไปอยู่อาศัยได้อย่างมีความปกติสุขมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็มีการมอบบ้านน็อกดาวน์ให้ด้วยนั่นเองนะคะ
อืมนะครับ นะครับ พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ คนไทยเราก็ไม่ทิ้งกันอย่างเช่นเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ๆทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บในเรื่องนี้เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง
อืม
และก็ต้องได้รับการเยียวยาอย่างถึงที่สุดล่าสุดเองครับ
ค่ะ
ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ ได้มีการร่วมกับบริษัทเมติคูลี่จำกัดนะครับ ผู้ผลิตกระดูกเทียมและอุปกรณ์ช่วยผ่าตัด ช่วยเหลือทหารแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนสี่รายด้วยกัน ซึ่งก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัด ubonratchathani และโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตามลำดับนะครับ เพื่อให้ทหารกล้าของไทยเนี่ยฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเร็วที่สุดครับ เรื่องนี้เองครับ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้เริ่มจากกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ไปที่จังหวัด ubonratchathani ครับ เพื่อเยี่ยมป่วย อาเยี่ยมผู้ที่ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา และก็มอบสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา จากนั้นครับได้ประสานกับบริษัทเมติคูลี่จำกัดนะครับ ซึ่งก็ได้รับเลือกจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ให้เป็น ไอ พี Champion ให้ในสาขาสิทธิบัตรการประดิษฐ์ประจำปีนี้ มอบแผ่นปิดกะโหลกเทียมไทเทเนียมออกแบบเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะกระดูกมือเทียมไทเทเนียมเฉพาะบุคคลให้ทางโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง
อืม ค่ะ
เพื่อให้นายทหารที่ผ่านการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะทั้งสามราย และผ่าตัดข้อมืออีกหนึ่งราย ได้รับการรักษาที่มีความแม่นยำสูง
ค่ะ
ด้วยการออกแบบกระดูกที่มีขนาดจำเพาะกับสรีระผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้น และสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โดยกระทรวงเองก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ จากกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองอีกด้วยครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านยังบอกว่าบริษัทเมติคูลี่จำกัดเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทสตาร์ทอัพของไทยนี่ถือว่าคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกในเรื่องของการออกแบบคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ดูแล้วโอ้โหเป็นการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเรื่องของความชำนาญและก็ความเชี่ยวชาญมากๆที่มาออกแบบนะคะ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง สร้างธุรกิจและสร้างคุณประโยชน์ต่อสาธารณะ เคยได้รับรางวัล Global Award ด้วยสาขาเทคโนโลยีการแพทย์จากองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า
อืม
ดับเบิลยู ไอ พี โอ นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ความร่วมมือครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการช่วยฟื้นฟูรักษาผู้บาดเจ็บแล้วนะคะ ยังแสดงถึงศักยภาพของไทยด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ เป็นการนำทรัพย์สินทางปัญญาไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในมิติสังคมและเศรษฐกิจสอดคล้องกับนโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทย
อืม
ปัจจุบันนะคะมีจำนวนผู้ป่วยสะสมในประเทศที่รอ รับการรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ในกลุ่มนี้กว่า หนึ่งแสน คนค่ะผู้ชม การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลและผลิตเองในประเทศ ทดแทนการนำเข้าก็จะช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายและก็งบประมาณของรัฐ ช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ทางนี้เองครับทางบริษัทเองก็ได้รับความคุ้มครองสิทธิบัตรนะครับแล้วก็ในหลายประเทศเช่นสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็สหภาพยุโรปขนาดตลาดทั้งโลกเนี่ยของเครื่องมือแพทย์ในกลุ่มนี้มีมูลค่าประมาณกว่า
อืม ค่ะ
สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสามารถนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยในระยะยาวต่อไปได้การสร้างความเชื่อมั่นในนวัตกรรมไทยและก็การสร้างโอกาสใหม่ให้กับทุกภาคส่วนของสังคมไทยให้พร้อมรับมือกับความท้าทายทั้งภายในและภายนอกประเทศเป็นภารกิจสำคัญของทางกระทรวงพาณิชย์อีกด้วยครับ
โอ้โฮ ค่ะ อ่าก็เป็นอุปกรณ์ที่จะมาติดให้กับพี่ๆทหารที่รักษาตัวอยู่
ครับ
นะคะ เพราะว่าเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เข้ากับสรีระได้ แล้วที่สำคัญใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างที่เราได้เรียนให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะก็คือพี่ๆเขาก็จะฟื้นตัวได้ดี
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืมนะครับอย่างที่บอกไปสอดคล้องกับนโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยชัย
อืม โอ้โฮ
เรื่องนี้เองไม่ได้แค่ในเรื่องของการช่วยพี่ๆทหารนะ
ค่ะ
ทำให้ทั่วโลกได้เห็นด้วยว่าเทคโนโลยีไทยตอนนี้คือก้าวไกลมากๆเป็นตลาดให้ทั่วโลกนี่จับตามอง
สุดยอด ค่ะนะคะ
อืม
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของรายละเอียดที่ทางท่านโฆษกรัฐบาลนะคะ ได้สรุปในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า มีเรื่องอะไรที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้าง กลับมาในช่วงหน้าค่ะ
ที่นี่เขื่อนสิรินธรจังหวัด ubonratchathani มาเล่นน้ำให้ชุ่มใจ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมกลางแจ้ง พักผ่อนสบายๆกับครอบครัว วิวดีดี มุมถ่ายรูปก็เพียบ สายโซเชียลก็ happy แชร์ช็อตเด็ดทุกมุม กินก็ฟิน ของอร่อยพื้นถิ่นก็เพียบ คนอุบลยิ้มแย้มต้อนรับทุกคน เที่ยวเขื่อนสิรินธรได้ทั้งความรู้ สาระ ความบันเทิง พร้อมชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนสิรินธรเที่ยวให้สุด หยุดที่นี่เลย
อยู่นะเอก พวกแกนี่แย่จริงๆ โอ้จาน ตามมาที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้
โอ้ บัตรมาแล้ว
เฮ้ย นี่มันโพสต์อาจารย์วิทยานี่หว่า
แกว่าจานจะรอดไหมเอก
แรงกว่านี้หน่อยตรงนี้ยังดำอยู่เลย ตั้งใจเหมือนตอนที่เรียนด็อกเตอร์แบบ
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
ก็จารย์ป่วยอะ ก็มาเยี่ยมไง
ขอบใจนะเอก
กลับมาติดตามรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะ ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาตินะคะถึงเวลาประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีรายการหนึ่งที่อยากชวนชมผู้ชมได้ติดตามคือรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทุกวันเสาร์ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอชดีนะคะ
ครับ
แล้วก็กดช่อง สิบเอ็ด เราก็สามารถติดตามได้ ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าแต่ละสัปดาห์จะมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วก็เสาร์ที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องของข้าวแล้วก็เรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะคะ เรื่องนี้ค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลพูดในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนี่แหละค่ะได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอแนะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวข้าวเปลือกนาปรังแล้วก็ข้าวนาปีนะคะปีการผลิตในการผลิตเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าปีไหนบ้างค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลนะคะอย่างที่บอกค่ะท่านพูดในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่าทางนบขได้มีมติเห็นชอบข้อเสนอแนะในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรังการผลิตปีนี้ก็คือปีหกแปดค่ะและข้าวเปลือกนาปีในการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า วงเงินงบประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทโดยท่านโฆษกบอกนะคะว่าตอนนี้ข้าวไทยราคาตกลงนะคะ
อืม
น่าจะราคาตกนะคะใช้คำว่าราคาตกนะคะคือตกลงมานะคะซึ่งถ้าหากไม่มีเรื่องไทยกัมพูชาก็คงจะได้นำเสนอเรื่องนี้
ครับ
เหตุผลที่ราคาข้าวช่วงนี้ตกอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศอินเดีย มีนโยบายปล่อยการส่งออกข้าวไปทั่วโลกมากขึ้นหลายเท่าตัว
อื ม
เมื่อส่งออกมากขึ้นในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า over supply นั่นเองราคาข้าวทั่วโลกก็ตกลงด้วยพอข้าวไทยส่งไปก็ถูกกดราคานั่นเองอ๋อสาเหตุมันเป็นอย่างนี้
ครับ อืม เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
นะคะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อืม สำหรับรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม มาตราการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรังปีการผลิต หกแปด และข้าวเปลือกนาปีในปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า ก็คือจะมีการนะครับจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน
อืม
สิบ ไร่ หรือว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั่นเอง ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนะครับซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี หกแปด จำที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน ในพื้นที่เพาะปลูกประมาณ สิบ เอ็ดจุดแปดห้า ล้านไร่เนี่ยวงเงินงบประมาณอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ ล้านบาท โดยรัฐบาลจะมีการเร่งจ่ายภายในเดือนกันยาปีนี้ครับ
อืม นอกจากนี้นะคะ ท่านยังบอกว่ายังเห็นชอบและปรับเปลี่ยนเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า และจ่ายในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
ลดภาระต้นทุนการผลิต และค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ ที่สำคัญค่ะ จูงใจให้พัฒนาคุณภาพข้าวได้มาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของตลาดยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างความมั่นคงในอาชีพของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วงเงินจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท
อืม
คาดว่าจะจ่ายได้ภายหลังการลงทะเบียน และก็ตรวจสอบสิทธิ์ในปลายปีหน้านั่นเอง คุณผู้ชมที่อยู่ในเงื่อนไขหรือว่าหลักเกณฑ์ จริงๆ ถ้าพูดว่าไร่ละพัน คือเราจะคิดว่าแต่ละปีเนี่ยก็คือต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่บางท่านเพิ่งจะกลับไปทำนาทำไร่ทำนาหรืออาจจะเพิ่งได้รับมรดกมานะคะ
อืม ครับ
อาจจะเพิ่งขึ้นทะเบียน ก็อยากให้ศึกษารายละเอียดข้อมูล เพราะว่าแต่ละปีรัฐบาลก็จะมีนโยบายช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้ว ก็คือไม่ทอดทิ้งนั่นเองนะคะ
นะครับ
ซึ่งการยืนยันแต่ละพื้นที่ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่อาจจะต้องไปศึกษารายละเอียดไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
อืม
สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสอบถามกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้นะคะ
ครับนะครับเพราะว่าในเฉพาะโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ราคาข้าวตกลงเพราะประเทศอินเดียนะครับส่งข้าวออกเยอะ
อืม อ่า ออกเยอะ
อ่านี่แหละครับหนึ่ง หนึ่งพัน บาทที่ทางรัฐบาลช่วยมาก็เอาไปพัฒนาคุณภาพคุณภาพของข้าวนะครับให้เป็นที่ต้องการทั่วโลกต่อไปเพราะยังไงข้าวไทยเราก็ดังอยู่แล้วหลายๆคนต้องการนะครับสถานการณ์นี้อาจจะคลี่คลายได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะผู้ชมครับเรื่องต่อมาในเรื่องของอีกหนึ่งอาชีพที่ทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะครับซึ่งเรื่องนี้เองทางกระทรวงแรงงานครับรับข้อเสนอกลุ่มไรเดอร์ครับกับพี่วินมอเตอร์ไซค์แก้ร่างพรบส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระครับ
อาใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมค่ะ อา
เรื่องนี้เองครับนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนายเกริกไกรนาสมยนต์ที่ปรึกษากฎหมายนางสาวกรจิรัตน์พงษ์จันทร์สธรนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงานรับฟังกลุ่มแรงงานนอกระบบประกอบด้วยนายสิทธิ์ขออภัยครับนายสันติ
ค่ะ
ปฏิภาณรัตน์นะครับนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะและคณะ แล้วก็ยังมีนายสมยศพฤกษาเกษมสุขกลุ่ม ยี่สิบสี่ ครับมิถุนายนประชาธิปไตย
ค่ะ
และสมาชิกขับขี่ไรเดอร์และก็ยังมีนางสาวสุภาพรพันประสิทธิ์กลุ่มไรเดอร์เซ็นเตอร์และคณะในโอกาสเข้าพบเพื่อหารือถึงปัญหาสภาพการทำงานของแรงงานบนแพลตฟอร์มการผลักดันร่างพระราชบัญญัติพรบนะครับส่งเสริมคุ้มครองแรงงานอิสระพศ รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนและก็รับคำแนะนำจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุลนะครับชั้นห้าอาคารกระทรวงแรงงานครับ
ค่ะที่ใช้คำว่าพศนั่นก็คือคือยังไม่ลงรายละเอียดเพราะว่ายังเป็นร่างพรบอยู่นั่นเองนะคะเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพงศ์กวินท่านก็บอกว่าในการพูดคุยหารือซึ่งมีหลากหลายภาคส่วนอย่างที่น้องบาสได้เรียงให้ผู้ชมได้เห็นนะคะทั้งเรื่องของผู้ขับขี่ไรเดอร์เองโดยตรงนะคะเป็นตัวแทนกลุ่มที่มารับฟังเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการอาชีพไรเดอร์เช่นค่ารอบวิ่งตกต่ำทำให้ได้รับผลกระทบแล้วก็ที่สำคัญไม่คุ้มค่ากับค่าครองชีพในปัจจุบันการออกกฎหมายคุ้มครองอาชีพไรเดอร์แล้วก็เรื่องของการร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะคะอย่างที่บอกไปโดยทั้งสองก็รับฟังนะทั้งสองฝ่ายรับฟัง
ใช่ครับ อืม ครับ
คือฝ่ายที่สนับสนุนพรบแรงงานอิสระกับฝ่ายที่คัดค้านพรบแรงงานอิสระซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายเพื่อมาหารือร่วมกันว่าควรจะเดินทางไปในทิศทางใดเดิมทีค่ะท่านบอกว่าพรบฉบับนี้บังคับให้ทุกคนเข้าร่วมจึงได้เสนอให้ปรับเป็นความสมัครใจนั่นเอง
อืม
นะคะและได้ให้กรอบระยะเวลาในการปรับแก้กฎหมายภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้หลังจากนั้นจะนำเข้าสู่กระบวนการต่อไปค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมนายพงศ์กวินยังบอกอีกนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานนั้นได้มีการให้ความสำคัญต่อการสร้างโอกาสและก็ความเสมอภาคทั้งสังคมในทุกๆมิติ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะการคุ้มครองแรงงานให้ครอบคลุมถึงสภาพการจ้างงานสภาพการทำงานและก็สร้างความปลอดภัยในการทำงานเพื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการมุ่งไปสู่การสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจโดยจะมีการเร่งผลักดันร่างพรบส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระพศเพื่อให้ความคุ้มครองได้ให้เร็วที่สุดซึ่งเราเองนะครับก็ยินดีนะครับยินดีที่จะปรับแก้เพื่อให้สอดคล้องและก็เอื้อประโยชน์กับทุกฝ่ายโดยจะเป็นการเร่งผลักดันให้พรบเนี่ยส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระมีผลบังคับใช้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม คือพูดง่ายๆก็คือการหารือกันรอบนี้ก็คือเหมือนให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่ายังมีฝ่ายที่อยากให้มีร่างพรบนี้ได้สำเร็จอีกฝ่ายก็ไม่อยากได้อาจจะด้วยเงื่อนไขและเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะคะผู้ชมแต่สิ่งอื่นสิ่งใดก็คือคำว่าคุ้มครองเนาะคำว่าคุ้มครองแรงงานความหมายมันก็คือกรณีที่วันหนึ่งถ้าเกิดเจอปัญหาสถานการณ์อะไรที่มันกระทบภาคแรงงานการที่มีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองเรื่องของการเยียวยาเรื่องของการชดเชยมันก็จะดีสำหรับผู้ใช้แรงงานอันนี้ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือช่วงสถานการณ์โควิดเราจะเห็นว่าผู้ประกันตนมาตราต่างๆ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็ถูกเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเข้ามาช่วยเหลืออย่างมาตราสามสิบสามช่วยเหลืออย่างไรมาตราสาม เก้า รวมถึงผู้ประกันตนสมัครใจก็คือมาตรา สี่สิบ ก็คือมาตรา
ครับ
สี่สิบ ที่เราสมัครเองโดยไม่มีนายจ้าง เราจะเห็นว่าเรื่องของคำว่าคุ้มครองแรงงาน มันมีผลดีมากๆจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในสายอาชีพไหนนะคะ
อืมนะครับ
เราก็มองเห็นค่ะเรื่องนี้ว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจ
ใช่แล้วครับ
พอฝ่ายหนึ่งเห็นด้วย อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย ก็เอาเหตุผลมาพูดคุยกันแล้วกันนะคะ ส่วนข้อสรุปจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามนะคะ
อืม นะครับ อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการป้องปากอยากเล่าอย่าลืมนะครับ ติดตามภารกิจของทาง ไอ โอ ที นะครับที่จะลงพื้นที่ในช่วงบ่ายวันนี้มาดูข้อเท็จจริงอีกหนึ่งรอบนะครับของสิ่งที่เราได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อให้ทั่วทั่วโลกได้เห็นเป็นประจักษ์พร้อมกันนะครับอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็ฝากคุณผู้ชมด้วย ค่ะ รวมถึงเรื่องของการแชร์ข่าว แชร์ข้อมูลต่างๆ อยากให้แชร์จากแหล่งที่มาแล้วก็ข่าวเพจทางการนะคะ รวมถึงสื่อจากกรมประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์มด้วย วันนี้ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ